โลกของเราเนี่ยอยู่ในโลกที่เราเรียกว่า exponential world การพัฒนามันก้าวกระโดด ยกกำลัง นะครับการเปลี่ยนแปลงมันเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา อีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะยิ่งเร็วแล้วก็ยิ่งแรงกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนในอนาคตจะเร็วกว่า หนึ่ง เดือนในอดีตอย่างมหาศาล การเปลี่ยนแปลงจะเร็วกว่า Impact จะแรงกว่า มากขึ้นเรื่อยๆแบบยกกำลัง ในช่วง exponential world เนี่ยมันจะมีคนที่ได้เปรียบกับคนที่เสียเปรียบกับการเปลี่ยนแปลงทุกๆ generation ถ้าเราให้นั่งนิ่งๆเนี่ยครับเรานับในใจเนี่ย หนึ่งถึงสิบอะรู้ไหมครับว่าภายในแค่ สิบ วินาทีนั้นเนี่ย Apple ทำเงินได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาททุก สิบ วินาที โดยเฉลี่ย Google ทุก สิบ วินาทีนั้นเนี่ยเขาทำเงินได้ หกแสนบาท เขาคือ สิ่งที่เราเรียกว่า exponential winner ผู้ชนะของการเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันถ้าเรานั่งนิ่งๆ นับหนึ่งถึงสิบ ในใจ ใน สิบ วินาทีนั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยคนที่เหลือทั่วโลกทำเงินได้ หก สตางค์ คนกลุ่มนี้เราเรียกว่า exponential loser ที่เสียเปรียบจากการเปลี่ยนแปลงของโลก มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า digital divide ความไม่เท่าเทียมกัน digital divide เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่คอมพิวเตอร์ออกมาเครื่องแรก หลังจากนั้นยิ่งแรงขึ้นตอนที่อินเทอร์เน็ตออกมา ยิ่งแรงขึ้นตอนที่มือถือออกมา ถ้าอีก สิบ ปีข้างหน้า มี blockchain เอ ไอ big data ไอ โอ ที ใช่ไหมครับ เอ อาร์ วี อาร์ technology พวกนี้มันเป็น supremacy ที่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตออกมา คอมพิวเตอร์ออกมา มือถือออกมา มันจะยิ่งเกิด digital divide เข้าไปใหญ่ แล้วเมืองไทยจะทำยังไงให้เราเนี่ยอยู่ฝั่งของผู้ชนะ อีกหน่อยอาจจะทำเงินเป็น สิบ ล้านบาททุก สิบ วินาทีก็ได้ เพราะมันเกิด digital divide ไม่ได้อยู่ฝั่งของผู้แพ้ที่อีกหน่อยอาจจะทุก สิบ วินาทีทำเงินไม่ได้แล้ว การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันเร็วมากๆ ผมเรียกว่า สี่ห้า generation ของประเภทธุรกิจแล้วกัน ประเภทแรกก่อนที่อินเทอร์เน็ตจะมา ธุรกิจ content powerful มาก ธุรกิจสื่อ powerful มาก กำไรมหาศาลหลายหมื่นล้าน นะครับ แต่พออินเทอร์เน็ตมันมาเนี่ย content แทบจะเป็น bottom of the food chain ล่างสุดเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่า copy ได้หมดแล้ว แทบจะไม่มีอำนาจในการต่อรองตลาด อันนี้เราเรียกว่า layer ที่หนึ่ง layer ที่สองที่ดีมาหน่อยเนี่ย ธุรกิจประเภทที่สองก็คือให้บริการหรือผลิตภัณฑ์ product and services ผมบอกได้เลยว่าธุรกิจส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยติดอยู่ใน layer ที่สองทั้งหมดเลย พูดชื่อบริษัทอะไรก็ได้ตอนนี้ ไม่ให้บริการก็ให้ผลิตภัณฑ์ มีแค่นี้ แต่ถ้าเราลองไปดูบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกา บริษัทที่ขึ้นมาเป็นบริษัทใหญ่ๆ ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจ layer ที่สองแล้ว แต่เป็นธุรกิจ layer ที่สาม generation ที่สามที่ที่ที่เราเรียกว่า platform business ยกตัวอย่างครับ Facebook บริษัท media ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ไม่มีคอนเทนต์เป็นของตัวเอง Uber เป็นอู่รถแท็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง อันนี้เราเรียกว่า platform business เขาไม่ได้มี product หรือ services เป็นของตัวเอง แต่เขาสร้างสะพานที่แข็งแรงมากๆ เขาอยู่ใน generation ที่สามของธุรกิจแล้ว ในอนาคตมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะเป็นมหาลัยที่ไม่มีอาจารย์หรือคอนเทนต์เป็นของตัวเอง สถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกในอนาคตจะเป็นสถาบันการเงินที่ไม่มีเงินเป็นของตัวเอง อันนี้เราเรียกว่า generation ที่สามหรือเราจะเรียกว่ามันคือ digital twin ของ generation ที่สอง ยกตัวอย่างอย่าง Central Top Supermarket ต้องมี product ของตัวเอง ต้องมีบริการของตัวเอง digital twin ของเขาคือใคร Lazada Shopee เป็น supermarket ที่ใหญ่กว่า scalable มากกว่า แต่ไม่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง ช่องสาม Digital Twin ของช่องสามคือใคร YouTube Netflix Line ที วี ไม่มีละครเป็นของตัวเอง ไม่มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองเขาเป็นธุรกิจแพลตฟอร์ม ถ้าเราลองเอามือถือขึ้นมาเนี่ย มีแอปไหนบ้างที่เป็น digital twin ของธุรกิจเก่าที่เป็นของคนไทย ท่องเที่ยวก็มี Agoda Traveloka ของอินโดนีเซีย Grab ก็ของมาเลเซีย Gojek ก็ของอินโดนีเซีย Line ก็ของญี่ปุ่นเกาหลีใต้ YouTube Netflix Facebook Instagram ของอเมริกา WeChat ของจีน แทบจะไม่เหลือนะครับ Lazada Shopee ของจีน สิงคโปร์เหลือแอปวงการเดียวครับที่ยัง Digital Twin ยังเป็นของคนไทยอยู่ คือวงการการเงิน แอปธนาคารสำหรับโอนเงิน แล้วก็แอป Bitkub ที่เป็นตอนนี้ Bitkub เนี่ยเป็น layer ที่ สาม อยู่ที่เดียว ที่เป็นแพลตฟอร์ม business เราเป็นสถาบันการเงินยุคใหม่ที่โตเร็วมากๆ โดยที่ไม่มีเงินเป็นของตัวเอง แต่คนยุคที่เรายังไม่เข้าใจว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงของโลก จาก layer ที่ หนึ่ง มาเป็น layer ที่ สอง มาเป็น layer ที่สามนะครับ layer ที่ สี่ คือ ecosystem ที่มากกว่าแพลตฟอร์ม ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือ WeChat WeChat เนี่ย log in network ของตัวเอง ใครที่ใช้ WeChat เนี่ยสั่งอาหารก็ได้ เรียกแท็กซี่ก็ได้ โอนเงินก็ได้ คุยกันก็ได้ network log in ไม่ต้องไปที่อื่นเลย อันนี้เราเรียกว่า ecosystem ที่เสริมกัน นี่คือ generation ที่ สี่ layer ที่ ห้า คือ operating system ในอนาคตโลกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนจาก collaboration เป็น coordination เพราะว่าเทรนด์อีกอันหนึ่งที่ต้องมาก็คือ สังเกตในอดีตเนี่ยจำนวนของ transaction มันจะน้อย แต่ ticket size จะใหญ่เวลาเกิดขึ้นหนึ่งหนึ่งที พอเทคโนโลยีมันเข้ามามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยมันทำให้เทรนด์อีกอันหนึ่งก็คือจำนวน transaction มันจะเยอะมันจะถี่ขึ้น แต่ ticket size จะเล็กลง คนจะเข้าถึงมากขึ้น แปลว่าถ้ามันมี transaction ที่มันเยอะมากๆเนี่ยเรา collaborate ไม่ได้แล้วปวดหัว เราต้อง coordinate ในทุก dimension ของธุรกิจนะครับในทุก dimension ในทุกวงการยกตัวอย่างอย่างเมื่อก่อน ตอนปี หนึ่งแปดเก้าหก ตอนที่รถยนต์มันออกออกมาใหม่ๆ นานๆทีจะมีรถวิ่งหนึ่งคัน เหมือนทุกวันนี้นานๆทีจะเห็นรถไฟฟ้าหนึ่งคัน ระบบนั้นยุคนั้นคือระบบ collaboration เพราะ frequency มันยังน้อย transaction นานๆทีจะเกิดหนึ่งครั้ง แต่พอรถยนต์มันออกมามากขึ้นเรื่อยๆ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  ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ collaborate กันแล้วเรา coordinate แปลว่าอะไรครับ มีไฟเขียวไฟแดงไฟเหลือง ทางม้าลายอ่ะคนนี้ไฟไฟเขียวอ่ะคนนี้ไฟเหลืองหยุดอ่ะคนนี้ไฟแดงหยุดอย่างเงี้ยครับอ่ะคนข้ามถนนอ่ะทางม้าลาย คนไม่ได้ collaborate กันแล้ว แต่คน follow set of rules ใช่ไหมครับ เป็น coordination ที่เราทำกัน มันคือ operating system อย่างหนึ่ง traffic lights เนี่ยคือ operating system อย่างหนึ่งทำให้เราเนี่ย frequency มันออกมาเยอะมากๆ ถี่มากๆ แต่ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเลยแปลว่าในอนาคตเนี่ยทุกวงการ frequency มันจะถี่มากๆเลย ticket size จะเล็กมากๆ ที่เรียกว่า nano transaction และใครที่สร้างระบบข้างหลังบ้านที่เป็น operating system ได้ layer ที่ ห้า เลย โตอย่างมหาศาล นี่คือโอกาส อย่างแรกคือเราต้องดูก่อนว่า ถ้าเราธุรกิจอยู่ layer ที่สองเนี่ยของเรามี digital twin หรือยัง ถ้ายังไม่มีให้รีบสร้างแพลตฟอร์มของตัวเอง ที่เป็น digital twin ที่เป็นสะพานที่แข็งแรงมาก โดยที่ไม่มีผลิตภัณฑ์หรือไม่มี product หรือ services ของตัวเองนะครับถ้ามีเราทำ layer ที่ สาม อยู่แล้ว เราสร้าง ecosystem หรือยัง layer ที่ สี่ หรือ operating system layer ที่ ห้า นี่คือโอกาสของโลกอนาคต มันจะเกิด digital divide ความไม่เท่าเทียมกันจะยิ่งมากขึ้น คนที่เข้าใจเทคโนโลยีจะยิ่งโตเร็วได้เปรียบ คนที่ไม่เข้าใจก็จะถูกทิ้งท้าย ผมการันตีว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยทุกประเทศทั่วโลกต้องมี conversation เรื่อง universal basic income ในอีก สิบ ปีข้างหน้ายังไงทุกประเทศต้องพูดเรื่องนี้ แล้วคนที่ปรับตัวไม่ได้จะทำยังไง เขาก็ต้องมี universal basic income ให้เลี้ยงดู เพราะเขาปรับไม่ได้ ในขณะที่โลกมันไปกันหมดแล้ว คนที่ win ก็เป็น winner takes all ไปเลยนะครับ คนที่ถูกทิ้งท้ายไว้ก็ต้องมี universal basic income ในการเลี้ยงดูนะครับ มันคือโลกที่ถ้าใครเข้าใจกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงก่อน ก็จะได้ประโยชน์ ในอนาคตสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ ไอ คิว ไม่ใช่ อี คิว เอ คิว สำคัญที่สุด Adaptive Quotient ความสามารถในการปรับตัว ความสามารถที่จะ unlearn สิ่งเก่า relearn สิ่งใหม่ skill นี้สำคัญที่สุดแล้ว